สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีตุลในเดือนเมษายน คลิปนี้เรามาลุยละดวงรายเดือนกันต่อ แต่ว่าก่อนอ่านดวงต้องขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์อันนี้สำคัญมาก ไม่ทำไม่ได้เลยนะ ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลย ชื่นใจมากๆขอบคุณจริงๆ เป็นกำลังใจ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมอ่านที่ดาวจรเท่านั้นนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะขอย้ำว่าขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วย สำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาจนถึง 15 พฤศจิกายน แต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิด ระหว่างลักอยู่ที่ตุลจะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์ เดือนนี้ทั้งเดือนนะจะไปจรอยู่ในภพปุตตะที่ราศีกุมก็ทำให้คุณอาจจะมีอารมณ์เหมือนเด็กๆหน่อย เอาใจยาก อารมณ์เปลี่ยนง่าย แต่ว่าด้านดี คุณจะมีความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆนะ มีความกระตือรือร้นมองโลกในแง่ดี อาจจะมีการลงทุนใหม่ เริ่มธุรกิจการงานใหม่ๆ เพื่อนฝูงวงสังคมผู้ใหญ่จะช่วยเหลือสนับสนุน ทำให้หน้าที่การงานของคุณมีความสำเร็จเป็นไปในทิศทางที่ดีมีความราบรื่นมีความก้าวหน้า การเจรจาเรื่องผลประโยชน์เรื่องธุรกิจการงานยังได้ผลดี วันที่ 8 เมษายนดาวพฤหัสจะอยู่ในภพอรินะ จรเข้าภพอริดาวเป็นเกษตร คุณหลายๆคนก็อาจจะเริ่มทำธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการ คุณจะมีเพื่อนพี่น้องสนับสนุนให้ตั้งตัวได้ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของร้านนะคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่ว่ามันต้องหนักๆสักนิดนึง เพราะว่าดาวไปอยู่ในภพอริ คือคุณจะสำเร็จได้คุณต้องเอาชนะอุปสรรคและปัญหา มันจะต้องเจอเรื่องยาก เจอเรื่องที่ท้าทาย แต่คุณจะเอาชนะอุปสรรคได้ผ่านทุกปัญหาได้ เพราะว่ามุมอริอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันทำให้คุณมีความมุมานะ มีความพยายาม มีความบากบั่น ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ แล้วก็จะแก้ปัญหาได้เก่งนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวปัญหา มีปัญหาเข้ามาขอให้คุณวิ่งชนอย่างเดียวเลย กล้าชนปัญหาแล้วคุณจะพบกับความสำเร็จแบบเกินคาดนะ เป็นความสำเร็จที่คุณต้องภูมิใจในตัวเองคุณที่ทำงานเกี่ยวกับความรู้เฉพาะด้าน หรือว่าต้องใช้ความสามารถเฉพาะทางงานที่ต้องใช้ทักษะสูงๆ งานที่ต้องวิ่งชนกับปัญหาโดยตรงที่มันต้องยุ่งยากวุ่นวายต้องเหนื่อยๆงานที่ปรึกษาที่มันต้องเหนื่อยๆมากๆหนักๆมากๆ อันนี้มีความสำเร็จดี มีความโดดเด่นมาก แล้วคุณก็จะมีโชคเรื่องงานเข้ามานะ มีรายได้เข้ามามากด้วยในเรื่องของการเงินตอนนี้ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณช่วง สัปดาห์แรกนะยังจรอยู่ในภพพันธุเพราะฉะนั้นการเงินของคุณก็ยังมีความมั่นคงดีอยู่และดาวเป็นอุดด้วยนะยังมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่ พอวันที่7ไปแล้วเนี่ยดาวการเงินของคุณจะจรเข้าภพปุตตะ เพราะฉะนั้นนอกจากคุณจะมีโชคเรื่องงานแล้วนะตุลยังจะมีโชคในเรื่องของเงินด้วย อังคารในเรือนราหูเนี่ยมันเป็นดาวคู่ธาตุลมเพราะฉะนั้นโอกาสจะมีเข้ามาแล้วตัวคุณเองก็จะมองเห็นโอกาสมองเห็นช่องทางว่าอะไรที่จะทำเงินได้คือคุณจะมีไหวพริบดีอ่ะคุณจะทันเหตุการณ์เหมือนจับสินค้ากระแสแบบเนี้ยนะคุณจะจับสินค้าเก่งตัวไหนที่จะทำกำไรนะมันทำให้คุณจะมีรายได้เข้ามาได้มากแล้วก็ยังมีโอกาสที่คุณจะได้โชคลาภที่ไม่คาดฝันโชคจากการเสี่ยงดาวการเงินที่อยู่ในภพปุตตะเนี่ยใครพื้นฐานดวงมาดีๆคุณมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ได้เลยนะได้เงินก้อนโต หรือคุณมีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษเงินปันผลเงินส่วนแบ่งต่างๆได้รับผลจากการมีคู่สัญญามีหุ้นส่วนที่ดีได้รับจากคนรักคู่ครองเรียกว่ารายได้ของตุลในเดือนนี้นี่มีรายได้เข้ามาได้หลายทางจริงๆนะ ในเรื่องของความรัก อังคารดาวคนรักคู่ครองก็จรอยู่ในภพปุตตะเหมือนกันคุณที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะก็ความรักก็เรียกว่าสดใสอยู่นะเพียงแต่ต้องระวังในเรื่องของคำพูดเพราะว่าพอพุธที่ไปอยู่ในราศีเมษเป็นเรือนธาตุไฟมันทำให้คำพูดของคุณจะกดดันบางทีคุณไม่ได้ตั้งใจแล้วไปอยู่เรือนอังคารเนี่ยน้ำเสียงที่พูดจะห้วนก็ทำให้บางทีพูดไปแล้วคนฟังเขาอาจจะไม่เข้าใจมันทำให้มีปัญหามีความไม่เข้าใจกันได้ประกอบกับตัวคุณเองก็หงุดหงิดง่ายด้วยนะอารมณ์เปลี่ยนง่ายอย่างที่บอกมีทั้งราหูมีทั้งมฤตยูมีทั้งเกตเล็งอยู่เนี่ยทำให้อารมณ์ก็ค่อนข้างที่จะแปรปรวนอยู่พอสมควรก็ ระมัดระวังเรื่องอารมณ์สักนิดนึงนะเวลาที่หงุดหงิดอารมณ์ร้อนก็อย่าเพิ่งพูดจากันนะแต่เรื่องดีๆก็มีนะเพราะว่าคุณก็จะได้รับผลคนรักคู่ครองนำความสำเร็จมาให้เราก็มองในส่วนดีของกันและกันแล้วก็เลือกที่จะเอาใจใส่กันและกันจะดีกว่าเนาะ ส่วนคุณที่ยังไม่มีคู่ตอนนี้ดาวคนรักไปอยู่ในภพปุตตะเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้เจอความรักครั้งใหม่นะหรือว่าเจอความรักที่เรียกว่ารักแรกพบรักเร็วอันนี้ต้องระวังสักนิดหนึ่งนะก่อนจะรักเนี่ยอย่าเพิ่งใช้หัวใจนะใช้สมองก่อนพิจารณาดูดีๆส่วนคนที่จะได้เจอกันก็ไม่ต้องไปมองหาที่ไหนไกลนะเป็นคนใกล้ตัวคนหรืออาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะ เพราะว่ามีศุกร์มรณะมาจรร่วมอยู่ด้วยเนี่ยอาจจะเป็นคนไกลที่มาอยู่ใกล้ หรือคนที่มีอายุต่างกันมากๆคือน้อยกว่ามากๆได้แก่กว่ามากๆได้คนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วได้ แต่ว่าถ้าคุณเจอคนรักในช่วงนี้ข้อดีคือหาเงินเก่งปากหวานเอาใจใส่คือทำให้คุณ มีความสุขได้ทำให้คุณแฮปปี้ได้เพียงแต่ ตัวคุณเนี่ยเป็นดาวศุกร์แล้วพอไปอยู่ในเรือนราหูต้องระมัดระวังในเรื่องเวลามีความรักแล้วคุณจะค่อนข้างทุ่มเทนะคือให้หมดตัวให้หมดใจเวลาเจ็บเจ็บนานนะแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นอย่ารักคนอื่นมากกว่าตัวเองไม่ได้สอนให้เห็นแก่ตัวนะแต่เราต้องให้คุณค่าตัวคุณเองก่อนเมื่อคุณเห็นคุณค่าของตัวเองคุณจะไม่ทำอะไรที่มันด้อยค่าตัวเองเมื่อคุณเห็นคุณค่าของตัวเองคนอื่นเขาก็จะให้ค่าตัวคุณนะฝากเอาไว้ให้คิดโดยเฉพาะสาวๆหนุ่มๆไม่ค่อยต้องห่วงเขาเนาะห่วงสาวๆนี่คือภาพรวมของชาวตุลในเดือนเมษายน ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า